การขออาชญาบัตรประมง แรงงานประมงเถื่อน และเครื่องมือทำประมงที่ผิดกฎหมาย คือความท้าทายในการแก้ไขปัญหาประมงที่ยืดเยื้อยาวนานนับสิบปี ด้วยข้อมูล มุมมอง และความเชื่อที่แตกต่าง ระหว่างผู้ประกอบการประมงและรัฐ ที่ทำให้เกิดข้อถกเถียงอย่างมากในเวลานี้ หนึ่งกรกฎาคม คือวันดีเดย์ที่รัฐบาลประกาศจับกุมเรือประมงผิดกฎหมาย รัฐบาลเชื่อว่าหากสามารถขึ้นทะเบียนเรือประมงทั้งหมดได้ จะสามารถแก้ไขปัญหาทั้งการปลดล็อกใบเหลืองสินค้าประมงจาก อี ยู และหลุดพ้นจากการจัดอันดับความน่าเชื่อถือปัญหาการค้ามนุษย์ในระดับ tier สามจากสหรัฐอเมริกาได้ ที่ท่าเรือสะพานปลาจังหวัดสมุทรปราการ เรือประมงหลายลำจอดนิ่งไม่ออกไปหาปลาตามปกติ
พอครับ
อันนี้คือ
เป็นชั้นเป็นชั้น
บนเรือลำนี้เราได้พบกับเอี่ยมบุญเรืองผู้เป็นไต้ก๋งเรือ ลูกเรือส่วนใหญ่เป็นชาวเมียนมา เอี่ยมบุญเรืองยืนยันว่าแรงงานทั้งหมดมีบัตรถูกต้องตามกฎหมาย แต่ปัญหาที่ไต้ก๋งเรือเจอเหมือนเหมือนกัน คือเมื่อลูกเรือเป็นแรงงานถูกกฎหมายแล้ว ก็หนีไปหาทางเลือกที่ดีกว่า ทำให้ผู้ประกอบการหลายคนเลือกที่จะไม่จดทะเบียนให้เป็นแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมาย
ถ้าจะทำให้ถูกหมดทุกอย่างมันทำไม่ได้หรอกเพราะเรือเข้าออกอย่างนี้ลูกน้องอย่างอย่างเราทำบัตรให้มันอย่างเงี้ยเข้ามา พอถึงฝั่งมันก็ไปแล้วค่ามันเบิกไปสองหมื่นหมื่นฝ่าเงี้ยมันไปแล้วทำงานอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์
การสำรวจเรือประมงทั่วประเทศมีทั้งหมด ห้าหมื่น ลำ จำนวนนี้มีเพียง หกพันหกร้อยสิบห้า ลำ ที่ขอใบอนุญาตการใช้เครื่องมือประมงถูกต้อง เป็นที่มาที่ทำให้เรือประมงที่เหลือ ไม่สามารถขออาชญาบัตรทำประมง และกลายเป็นเรือประมงผิดกฎหมาย แต่นายกสมาคมประมงจังหวัดสมุทรปราการ บอกว่าเรือประมงทุกลำมีความพยายามที่จะทำตามเงื่อนไข สิบห้า ข้อ แต่ก็ติดที่การขออาชญาบัตรที่ล่าช้า หรือแทบขอไม่ได้โดยไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
เคยขอก็ไม่ได้ครับ
เพราะอะไรครับ
ผมก็ไม่ทราบรัฐบาลไม่ออกให้อย่างเดียว กรมประมงไม่ออกให้อย่างเดียว
มันเลยติดปัญหาตรงนี้
ติดปัญหาตรงนี้ครับ
ผลกระทบอะครับผลกระทบจะยังไงต่อ
ผลกระทบก็ต้องจอดไปเรื่อยๆครับ
ไม่ได้เลย
มันเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่เครื่องมือที่เขา ควบคุมอยู่สี่ประเภทนี้นะครับไปขอเขาให้อยู่แล้วนะแล้วก็เขาจะ ใช้เวลาจริงๆแล้วได้แค่วันเดียวก็ได้แล้วใบ ใบอนุญาตทำการประมงนะฮะ
แล้วที่เขาติดปัญหานี่คือติดเพราะอะไรที่ที่ไม่ได้นี่
อ้าวนี่เดี๋ยวผมไปถามทางสมุทรปราการว่ามันติดเพราะอะไรไม่ได้ ใครใครก็บอกมาชื่ออะไร
ครับสนอ
สนอนายกของด่านหรือเปล่า
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวไปถามสนอ
ที่งานเสวนาความสำคัญของอุตสาหกรรมประมงต่อเศรษฐกิจและสังคมไทย เลขาธิการสมาคมประมงแห่งประเทศไทย ระบุว่าปัญหาประมงมีมานานนับ สามสิบ ปี หากจะแก้ภายในเดือนสองเดือนคงเป็นไปไม่ได้ ขณะที่ผลกระทบต่อราคาสัตว์น้ำทะเลที่สูงขึ้นทันทีในช่วงนี้ อธิบดีกรมประมงเห็นว่ากฎหมายประมงใหม่
อยากให้
ไม่ใช่สาเหตุหลัก
เรียน
แต่อาจมาจากการฉวยโอกาสขึ้นราคา
เนื่องจาก
ของพ่อค้าแม่ค้าจำนวนหนึ่ง
มีการออกไปสำรวจ
จักริดกุหลาบคีรีถ่ายภาพ ธัญพิสิษฐ์ เลิศบำรุงชัย เนชั่นทีวี